เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมปิยรัฐ จงเทพผู้แทนเขตพระโขนงบางนา พรรคก้าวไกลครับ ขออนุญาตร่วมสนับสนุนนะครับญัตติตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะครับเพื่อศึกษาแนวทางการแก้ปัญหาเกี่ยวกับรถบรรทุกและส่วยนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในวิกฤตของ รถบรรทุกซึ่ง มีปัญหาทั้งในเรื่องของกฎหมายที่ ไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขให้ทันต่อยุคทันต่อสมัยนะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับเรายังมีพรบการจราจรทางบกซึ่งมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับก็ถือว่า ทุกวันนี้เรายังใช้ตัวนี้บังคับใช้กันอยู่ นะครับ เขตบางนาของผมนั้นนะครับมีพื้นที่ ที่ต้องพูดถึงว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ หัวใจของการขนส่ง โดยโดยเฉพาะรถบรรทุกนะครับเพราะถนนบางนาตราดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการขนส่ง รถบรรทุก ที่เขตบางนาของผมนี้ฉะนั้นปัญหาเรื่องรถบรรทุกเนี่ย มีมาตลอดทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่มีถนนบางนาตราดและถนนหลายเส้น สุขุมวิทก็อีกหนึ่งปัญหานะครับซึ่งวิ่งไปทางตะวันออก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมาดูแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องน้ำหนักเกินเอ่ยสวยเรื่องวิ่ง นอกเวลา ตามเวลากำหนดเนี่ย ปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ สองสาม จุดนะครับท่านประธาน เรื่องแรกคือเรื่อง จากตัวผู้ขับขี่เอง นะครับ จากตัวผู้ขับขี่หมายความว่าผู้ขับรถบรรทุกเองอาจจะละเมิดกฎหมายด้วยเจตนาของตนเองหรือด้วยข้อบังคับที่จะต้อง วิ่งให้ได้รอบหรือวิ่งให้ได้ตามที่กำหนดนะครับส่วนนี้เองก็เป็นส่วนของความรับผิดชอบของผู้ขับขี่แน่นอนครับก็มีกฎหมายเปรียบเทียบปรับกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการบังคับใช้กับผู้ขับขี่อันนี้เราต้องยอมรับว่ามีอยู่นะครับ ส่วนที่สองคือเกี่ยวกับ ของส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับ ซึ่งแน่นอนครับส่วนนี้เองก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของที่เราใช้คำว่าสวยเข้ามานะครับซึ่งสวยก็จะมีสองประเภทดีนะครับสวยบนดินกับสวยใต้ดิน สวยบนสวยบนดินคืออะไรครับคือการที่ยอมจ่ายค่าปรับ ตามกฎหมายกำหนด นะครับจะวิ่งนอกเวลาจะวิ่งน้ำหนักเกินก็ใช้วิธีการออกใบใบสั่งก็จ่ายค่าปรับกันไป ก็ถือว่ารอดกันไปแต่สวยใต้ดินอันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่ต่อรอบหรือต่อเหมาหนึ่งเดือนสองเดือนหนึ่งปีก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่ามันมีปัญหาในส่วนนี้ ส่วนที่สามคือส่วนของนายจ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านพูดถึงว่านายจ้างเองก็มีส่วนรับผิดชอบแต่กฎหมายยังไม่อาจเอื้อมถึงได้เนื่องจากว่ามีช่องโหว่ทางกฎหมายอยู่ นะครับ เราพูดกันถึงแค่สาม ประเด็นนี้ ผู้ขับขี่เจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายและ นายจ้างนะครับแต่เราลืมพูดไปถึงอีกหนึ่งคนที่มีส่วนสำคัญนะครับคือผู้ว่าจ้างครับท่านประธาน ผู้ว่าจ้างเนี่ยเองก็มีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้การละเมิดกฎหมายเกิดขึ้นเพราะว่ามีเหตุผลปัจจัยทางการค้า เรื่องการคุ้มทุนนะครับ บางครั้งผู้รับจ้างก็ไม่อยากที่จะบรรทุกเกินหรอกครับน้ำหนัก แต่ทำไมต้องบรรทุกเกินเพราะว่ามันมีเหตุผลต้นทุนของการขนส่ง เนื่องจากว่าผู้ว่าจ้างก็อยากให้บรรทุกรอบเดียวด้วยราคาเท่านี้ แต่ถ้าบรรทุกน้อยกว่านี้เขาต้องบรรทุกหลายเที่ยวก็จะเป็นภาระแก่ผู้ประกอบการที่เป็นผู้ว่าจ้าง แต่กฎหมายก็ไม่ไปถึงตรงนี้นะครับอย่าว่าแต่ผู้ว่าจ้างเลย ผู้ เจ้าของบริษัทรถบรรทุกก็ยังไม่ ถูกดำเนินคดีได้เนื่องจากว่าจบไปที่ขั้นตอนของผู้ขับขี่ไปแล้ว นี่คือความ ล้าสมัยของกฎหมายของเราที่จะต้องนำไปพิจารณาศึกษากันนะครับ เขตบางนาเนี่ยนะครับนอกจาก มีเรื่องของรถบรรทุกที่บรรทุกเกินแล้วเนี่ยนะครับยังมีเรื่องของการวิ่ง ในเวลาห้ามวิ่งนะครับตามข้อบังคับ ของเจ้าพนักงานจราจรทั่วราชอาณาจักรเนี่ยนะครับอาศัยความตามพรบจราจรเนี่ยนะครับกำหนดเขตหลายจุดในพื้นที่กทมชั้นในเนี่ยนะครับ มีกำหนดว่าหกล้อเกินหกล้อห้ามวิ่งกี่โมงถึงกี่โมงสิบล้อห้ามวิ่งกี่โมงถึงกี่โมงรถพ่วงห้ามวิ่งกี่โมงถึงกี่โมง ผมท้าเลยครับว่าให้เราไปดูได้นะครับฝากท่านประธานได้เลยครับว่าไปดูได้เลยครับว่าในเขตบางนาหรือเขตหัวเมืองชั้นนอกของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ มีหลายจุดที่รถบรรทุกวิ่งได้เกือบตลอดเวลานะครับวิ่งได้เกือบตลอดเวลาโดยยอมจ่ายค่าปรับเป็นครั้งครั้ง หรือจะจ่ายเป็นรายเดือนอันนี้ผมไม่ทราบนะครับฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กลายเป็นเรื่องปกติ นะครับกลายเป็นเรื่องปกติ เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับท่านประธาน ตอนนี้ยังมีคดีค้างคาอยู่ในเขตของผมนี่หลายคดี เกิดอุบัติเหตุเฉียวชนกันขึ้นมาเนื่องจากว่ารถบรรทุกบรรทุกน้ำหนักที่มากพอแล้ว ก็บังคับด้วยด้วยการบังคับยากแล้วเนี่ยนะครับยังถนนในกรุงเทพมหานครท่านไปดูสุขุมวิทนะครับโอ้โหรถในช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่สาหัสสากรรจ์พอสมควรฉะนั้นเมื่อมีการเฉียวชนขึ้นปุ๊บเนี่ยมีผู้เสียชีวิต กลายเป็นว่า ถูกดำเนินคดีแค่ผู้ขับขี่ครับ แล้วเผลอๆ ผู้คู่กรณีซวยด้วยโดนดำเนินคดีไปด้วยก็มีหลายเคสหลายกรณี นี่คือเกิดขึ้นได้แค่นี้ดำเนินคดีกันได้แค่นี้ นอกนั้นไม่มีทางไปถึงผู้ว่าจ้างหรือเจ้าของบริษัท นะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ซึ่งเชื่อว่าลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นทั่วประเทศไม่ใช่แค่ในกรุงเทพมหานคร จึงอยากเรียนท่านประธานสภาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและเป็นปัญหาที่สะสมมาเป็นระยะเวลานานนะครับโดยเฉพาะกฎหมายที่ยังไม่อาจก้าวทัน เกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งในปัจจุบันและบรรทุกที่รถบรรทุกมีการพัฒนาศักยภาพ ความสามารถของรถบรรทุกซึ่งเพิ่มทั้งน้ำหนักเพิ่มทั้งเครื่องยนต์ขึ้นมาในทุกวันนี้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ฝากท่านประธานนะครับไปยัน เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับว่า ผมขอสนับสนุนนะครับญัตตินี้นะครับเพื่อให้เข้าสู่วาระการตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะครับก็ขอขอบคุณท่านประธานครับ